ธรรปพล เอนเตอร์เทนเมนต์และเทวาอาร์ตเธียเตอร์สตูดิโอจับมือสร้างความยิ่งใหญ่ครั้งใหม่ให้วงการภาพยนตร์ไทย ได้ฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ นาคบรรพ์ภาพยนตร์ระทึกขวัญฟอร์มยักษ์แห่งปีครั้งแรกของการถ่ายทอดตำนานพญานาคราชแห่งภาคตะวันออก องค์เพชรภัทรนาคราชที่ยังไม่เคยมีใครพูดถึง โดยทีมนักแสดงเจมส์ มา นีญ่า มากิล่า นกสินจัยเปล่งพานิช ร่วมด้วยรัดเกล้าอมรดิต แดนนี่สรพล ลูเซียโน ดีแลนไบรอัน แคร์ วงวชิราเพชรแก้ว อันโอลิเวอร์ภูพาร์ต วินธนัทวนัทพงศ์ ไมเคิลพริต ฟันเดกัสเตเลอร์ การชนนิการสุพิทยาพร นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พัชชา พัชชาพลอยเรือนดาหลวง รองอันดับสอง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ผู้กำกับ โชคอนันต์สกุลธรรม ทันวิทย์ วุฒิเลาหพันธ์ และที่ปรึกษาภาพยนตร์ก้องปิยะเสวตกุล ชุดาภาจันทเขต ร่วมในพิธีณลานหินดิอเวนิวเมเจอร์รัชโยธิน
หนังเรื่องนาคบรรพ์ก็เป็น หนังที่พูดถึงตำนานของพญานาคองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็มี storyline ที่เขาเรียกว่า ขนานกัน แล้วมีสอง storyline ขนานกันนะครับ ก็คือจะเป็น storyline ของตัวละครผมทารินนะครับ แล้วก็ตัวละครทุกๆท่าน ที่อยู่ในหน้าที่แห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือหนังเรื่องนี้สไตล์ก็จะเป็นแบบ feel เขาเรียกว่าสยองขวัญนิดนึง มี thriller มีดราม่านะครับ มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมีทั้งความแบบเอาที่สำคัญคืออยู่ในช่วงของยุคสงครามโลกครั้งที่สองด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูว่า เอ้ย พอมันมีสอง storyline มาคาบเกี่ยวกันเนี่ย ทางหนังเรื่องนี้จะเล่าออกมาอย่างไงครับ
ยังค่ะวันนี้วันนี้วันแรกที่เราทำการบวงสรวงค่ะ อาจจะเห็นได้ว่าเราเราอาจจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศ หน้าฝรั่งกันหมดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
บทบาท อ่าใครรับบทอะไรบ้างคะ
ผมเป็นพ่อที่แสนดีครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ดีตอนต้นอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ มันต้องลองคิดดูพ่อดีๆมาอย่างนี้มา
อ่า
ค่ะก็หนูรับบทเป็นลูกของพี่อั๋นค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียวค่ะ
ตัวละครชื่ออะไรครับ
ชื่อจินตาค่ะ
อ่าจินตา
จิตามีพี่ชายด้วย
ใช่ค่ะมีพี่ชายชื่อจิระค่ะ
จิระ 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 จำไม่ได้
และอยู่นี่ครับ
ค่ะอ่ะพี่เจมส์ครับ
ผมรับบทเป็นทารินครับ ในเรื่องก็เป็นหนุ่มเสรีไทยที่มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ แล้วในเวลาเดียวกันก็มาอยู่ในเรื่องราวที่ซับซ้อนที่ว่ากันเนี่ยแหละ จากหนุ่มที่เอ้ยทำภารกิจตลอดเวลาจะมาอยู่ในแบบสถานการณ์แบบนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องไปรอดูครับ
นกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เติบโตมาโดยไม่มีความรัก ไม่ไม่ได้ถูกรักค่ะ แค่นี้ก่อน
บอกแค่นี้
อ่าหนูเป็นใคร
ผมเล่นเป็นที่เขาว่ากันว่าพ่อแสนดีแต่ว่าแต่ว่า
เป็นคุณพ่อเหรอคะ
เล่นเป็น
เป็นเด็ก
อ๋อ วัยเด็กคุยเก่งนะครับ พอโตมาไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
ไม่ออก เป็นเป็นคุณพ่อวัยเด็ก
ใช่ค่ะ
พุ่งกลับค่ะ
กลับครับ
พุ่งกลับสองคน
มันครับมันมันมันเป็นความมันเป็นเป็นหนัง thriller นะครับระทึกขวัญแล้วก็ผสมกับความเชื่อเรื่องพญานาคมันจะมาอยู่ด้วยกันยังไงเนี่ยต้องรอติดตามชมครับ
มัน ซี จี มันจะเยอะไหมคะเขาเก็บมาก
อันนี้
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ในช่วงที่สำคัญใช่ครับผม
แสดงว่านักแสดงทุกคนต้องเจอ
ไม่ครับไม่ทั้งหมดครับ
แค่บางคนครับ
ใช่
บางคนด้วย
เดินเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ผ่านกลุ่มเสรีไทยซึ่งพารินก็คือเจมมานะครับผมเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ แล้วมันเกิดเรื่องการตายของคนในครอบครัวแล้วต้องสืบหาว่าฆาตกรคือใคร แล้วเขาจะต้องเลือกระหว่าง ผู้หญิงหรือว่าอุดมการณ์ของเขา
นักแสดงในเรื่องเป็นเป็นเด็กวัยรุ่นหมดเลยค่ะเราต้องมีการอธิบายเรื่องความเชื่อเหล่านี้ให้น้องเข้าใจยังไงบ้างไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่นักแสดงก็มีความเชื่อค่อนข้างกันเยอะนะครับ ก็อธิบายความเชื่อเออมันมันมันเป็นแล้วแต่คนด้วยครับที่แล้วแต่ใครว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็ศรัทธามากบางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเลย
อยากถามใครเป็นพิเศษ
เอาชื่ออะไรเอาแต่ละคนถามว่าเออแต่กี้ยังบอกไม่หมดว่าใครเล่นเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมรับบทเป็นประนดวัยหนุ่มเช่นเดียวกัน
ก็คือ
คนเนาะ
พ่อมี
พ่อมีสามวัย
เจนมากครับพ่อหลายเจนมาก
ค่ะเชิญครับใครที่ยังไม่ได้บอกว่าเล่น
ใครเล่นเป็นอะไร
เราสองคนเลยไหมสองคนเลยโอเคครับผมคือผมสองคนครับผมผมรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ผมรับบทเป็นธเนศครับ
ครับก็คือหนึ่งในกลุ่มเสรีไทยร่วมกับพี่เจมส์นะครับที่จะไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับผม
ใช่ครับ ต้องครับ
ครับผมอ่ะไปต่อ
การการการเล่นอะไร
โอเคค่ะพี่คนสวยคนนี้
โอ้ เก่งมากค่ะการรับบทเป็นซ่อนกลิ่นวัยสาวค่ะ
อ๋อเป็น
มีหลายเจนมีหลายเจนมีเด็กมีเด็กด้วยนะคะซ่อนกลิ่นมีเด็ก
ใช่ค่ะ
ไม่มา
ผม ผมอ่าผมอ่า character ยังบอกไม่ได้ครับขออุบไว้ก่อน แต่ก็จะเป็นอ่าคนที่ support ฮารินกับจินตาครับในเรื่อง
ครับ
เจมามีคนเดียว
ใช่ครับ ผมเล่นเป็นคนเดียว ฮารินคนเดียวโตเลยครับ โตเลยมาถึงปุ๊บก็เล่นเลยครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพัชชานะคะ ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกัน แต่รับรองว่าเรื่องนี้นี่ สนุกแน่นอนค่ะ รับรองว่าจะต้องเซอร์ไพรส์แฟนคลับมากๆแน่
รับรองอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนหล่อทุกคนสวยครับ
นักแสดงทุกคนเตรียมตัวตั้งรับกับอากาศยังไงบ้างคะ
วันนี้ซ้อม
ใช่เมื่อกี้ยังคุยกับพี่โนว่าซ้อมซ้อมออกกองครับ ก็ basic ครับดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็กินน้ำดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะจริงๆเราเคยเจออากาศแบบนี้อยู่แล้วแหละก็แค่แบบ ทำให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมในการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วผมเชื่อว่าพอเราเล่นจริงอ่ะเราก็คงลืมความร้อนไปแหละครับ ใช่ไหม
ราชบุรีครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นราชบุรีเอ่อและส่วนใหญ่เกือบครึ่งเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องครับอยู่ที่ราชบุรีครับ ก็จะมี ก็จะมีบ้านบ้านหลักอยู่ที่ราชบุรีแถวแถวโพธาราม
ก็คือจะถ่ายแบบกลางวันหรือว่า
มีหมดเลยครับ
ทั้งวันป่ะพี่
ทั้งวันเลยครับ
ทั้งวันเลยป่ะ
ทั้งคืนครับ
ทั้งวันทั้งคืน
เราต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ
อยู่กับมันให้ได้
มีแผนที่จะออกฉายแล้ว
ใช่ครับผมเจ็ดเจ็ดเดือนพฤศจิกา
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้
พรุ่งนี้เราถ่ายแล้วค่ะ
ตอนนี้เท่าที่วางแผนไว้ค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งแต่การเขียนบทการคัดเลือกนักแสดงรวมทั้งตอนนี้เตรียมงานทุกอย่างค่อนข้างจะพร้อมรวมทั้งมีการคุยกับทาง ซี จี เป็นบริษัทแบ็คแคท ครับผม ก็ค่อนข้างจะเป็นในทางเดียวกัน
เราเรามีโลโก้เอ่อเทวา นี้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเนี่ยเนี่ย ต้องต้องมีทุกเรื่องค่ะ
ใช่ครับผม ยังไง
ต้องต้องเด่ง เป็น
งานบอก
เป็นตัวละครลับหรือเปล่า เป็นตัวละครอยู่ในที่ลับเอ๊
ฝาก
ได้ก็อยากจะฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์นะครับ คือต้องบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ นอกจากจะเล่าถึงอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยครับยังมีเรื่องของตำนานของพญานาคด้วยนะครับ ผมว่าพอสองเรื่องนี้มาเจอกัน แล้วตัวละครนักแสดงหลาย ๆ ท่านเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าดูแล้วตัวเองก็ตื่นเต้นมากที่ได้รับเอ่อเล่นเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากคนดูฝากทุก ๆ คนเอ่อเชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เราจะทำให้เต็มที่เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ